มือถือโดนแฮก แฮกได้อย่างไร มีวิธีแก้ไขแบบไหนบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้มาดูกันนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ สมาชิกช่องนายช่างจน แล้วก็เพื่อนๆที่แวะเวียนนะครับ เข้ามาดูคลิปนายช่างจนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนจะพามาลบบัญชี Gmail นะครับที่มันแอบแฝงอยู่ในมือถือของเรานะครับ การแฮกมือถือนั้นนะครับทำได้หลายอย่างนะครับ อาจจะกดลิงก์บ้าง โหลดแอปบ้าง มาตามแอปบ้างนะครับ หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับในการแฮกนะครับแฮกเกอร์ก็พยายามแฮกทุกวิธีทางนะครับ แต่คลิปนี้นะครับนายจนจะพามาลบ Gmail หรืออีเมลที่มันแปลกปลอมอยู่ในเครื่องของเรานะครับ การที่จะแฮกเครื่องได้นั้นนะครับ ส่วนมากนะครับจะมีอีเมลนะครับมีอีเมลนะครับใส่อีเมลไว้ในเครื่องเราเนี่ยก็สามารถแฮกได้นะครับ รู้ทุกอย่างที่เราเล่นนะครับ เหมือนรู้ความเคลื่อนไหวนะครับ เหมือนนายช่างจนกดเลื่อนๆอยู่เนี่ยถ้าเขาแฮกเนี่ยเขาก็รู้ครับว่านายช่างจนทำอะไรอยู่ เล่นแอปอะไรนะครับ เข้าแอปธนาคาร ใช้รหัสอะไรนะครับ เวลานะครับ ถ้าเขาแฮกนะครับ เราวางมือถือไว้นะครับ เขาจะกดนะครับ เขาจะกดเองนะครับ เขาจะกดเอง เอ้าทำไมมือถือของเรากดเองนะครับ ก็เพราะว่ามีคนแฮกอยู่นะครับ บางคนก็ไม่กดเองนะครับ แต่ถ้าเขาแฮกจริงๆนะครับ มันก็จะกดเองนะครับ แล้วมือถือของเราก็จะรวนๆนะครับ ลองสังเกตให้ดีนะครับ วันนี้เราจะลบอีเมลออกได้อย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆถ้าไม่อยากโดนแฮกนะครับ ก็ลบอีเมลออกนะครับสำหรับใครที่ไปซื้อมือถือมาใหม่นะครับ ให้ร้านใส่อีเมลให้นะครับ พยายามนะครับ มาดูที่มือถือของเราแล้วลบอีเมลนั้นออกนะครับ ลบอีเมลนั้นออกนะครับ แล้วสมัครอีเมลใหม่นะครับ สมัครอย่างไรนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ วิธีสมัคร Gmail นะครับ ตามด้วยนายช่างจนใน YouTube นะครับ ก็จะมีวิธีสมัคร Gmail ให้นะครับลบอีเมลอย่างไรนะครับ เราไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่คำว่าบัญชีผู้ใช้นะครับ บัญชีผู้ใช้และการ backup แล้วเราก็มาที่คำว่าจัดการบัญชีนะครับ เห็นไหมครับ เห็น Google ไหมครับ Gmail ไหน อีเมลไหนที่ไม่ใช่ของเราให้ลบออกให้หมดนะครับ ลบอย่างไรกดค้างที่ อีเมลนั้นนะครับ แล้วกดคำว่าลบ Account นะครับ แล้วมันก็จะลบออกไปนะครับ ลบให้หมดนะครับ ในหน้าจัดการบัญชีนี้นะครับ อีเมลไหนที่ไม่ใช่ของเราลบให้หมดนะครับ ย้ำอีกทีลบให้หมด นะครับ ลบให้หมดนะครับ แล้วก็จะไม่มีอีเมลนั้นในตัวเครื่องของเรานะครับ ก็จะเป็นการนะครับ save มือถือเรา save ข้อมูลของเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ การแฮ็กข้อมูลนั้นมีหลายสาเหตุนะครับ มีหลายแบบอย่างนะครับนายจนก็พยายามทำทุกคลิปนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับนายช่างจนทำเป็นอัลบั้มไว้นะครับ ก็คือทำเป็น playlist ไว้นะครับ playlist ของนายช่างจนก็คือปลอดภัยจาก โลกออนไลน์นะครับ ป้องกัน นายจนขอดูนะครับ เป็น EP ไปนะครับนายจน ทำเป็น playlist ไว้นะครับ ป้องกันข้อมูลส่วนตัวนะครับ จากภัยบนโลกออนไลน์นะครับนายจนทำไว้หลายคลิปเลยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับและชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ